ทำไมไม่ทิ้งลงถังขยะล่ะ
เดี๋ยวภารโรงเขาก็มาเก็บ มันเป็นงานของเขา
ก็ตามใจ ป่ะ ไปเรียน
เฮ้ย เสียงฟ้าร้องเหมือนฝนจะตกเลย มันร้องเฉยๆ ยังไงก็ไม่ตก
โหย ใครมาทิ้งขยะไว้นี่เนี่ย น้ำก็ขัง เหม็นก็เหม็น
ทำไมภารโรงไม่มาเก็บขยะเนี่ย
เม เตชิต รู้ไหม ทำไมในหลวงท่านทรงเหน็ดเหนื่อยกับการบำบัดน้ำเสียหรือปลูกป่า
เพราะมันสกปรกนะคะคุณครู
ธรรมชาติไม่ได้ทำร้ายเรา ถ้าเราไม่ทำร้ายธรรมชาติก่อน ขยะเหล่านี้ มันพูดไม่ได้นะ แต่มันกำลังบอกเราว่าเราใจร้ายกับที่นี่มากแค่ไหน ฝนหยุดตกแล้ว ไปทานข้าวกัน
หรือการกระทำของเราที่ผ่านมา ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบข้าง หรือขยะไม่ใช่หน้าที่ของภารโรงแค่คนเดียว แต่เป็นหน้าที่ของทุกคน เรื่อง ระเบิดจากข้างใน ที่ในหลวงท่านทรงสอน พระองค์หมายถึงการเริ่มต้นที่ใจเราก่อนหรือเปล่านะ
ถังนี้ ถ้าไม่เริ่มจากตัวเราก่อน ต่อให้มีถังขยะอยู่หน้าบ้าน เราก็ทิ้งผิดที่อยู่ดี
เต เราว่าเรามาเป็นแกนนำพัฒนาโรงเรียนดีไหม
พวกแก ดูเมย์สิทิ้งขยะลงถังด้วย แล้วประเด็นคือถูกประเภทด้วยนะพวกแก
เฮ้ย ฉันมีไอเดียแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆโรงเรียนบ้านน้ำพ่น วันนี้พี่ๆมีกิจกรรมดีๆมานำเสนอ
ขอเชิญน้องๆร่วมทำกิจกรรม 1. กิจกรรมสวนเกษตรพลังงานสะอาดด้านความพอเพียง 2. กิจกรรมต้นกล้าจิตอาสา ด้านการสร้างความดี 3. กิจกรรมขยะสร้างสุข ด้านวิถีรักษ์โลก
ขอเชิญน้องๆทุกคนมาร่วม challenge นี้ด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย
ตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมเมย์ถึงอยากทำ
ตัดสินใจได้แล้วค่ะ หนูอยากทำเพื่อสังคมค่ะ
การสืบสานศาสตร์พระราชา ไม่ใช่แค่การจำคำสอน แต่คือการลงมือทำด้วยหัวใจที่ตระหนักรู้ เริ่มที่ตัวเรา เพื่อโลกของเรา